คำโบราณเพิ่นว่านี่พริกปลาทูนะครับนะครับผม ป่นปลาทูบ้านเฮาล่ะพี่น้องเนาะครับผม เอามากินด้วยกันนี่ผักครับผมนี่เขาเอิ้นผักปอครับผม อันนี้ผักกระเฉดนะครับนะเอานี่ลวกชะอมแล้วก็ดอกผักคิกครับผมโอ้ครับผม ป่นน้ำเป็นโอ้แซ่บ พี่น้องบ้านพี่น้องมีบ่เนาะผักปอ สุดยอดสุดยอดพี่น้องเนาะ นี่ผักครับผมนี่เขาเอิ้นผักปอครับผม อันนี้ผักกระเฉดนะครับนะเอานี่ลวกชะอมแล้วก็ดอกผักคิกครับผมโอ้ครับผมมันยังเทียบเนาะพี่น้องเนาะ คุยปนนะครับนะ สุดยอดสุดยอดพี่น้องเนาะ นั่นว่า ม้วนผักปอพี่น้องเนาะ ผักปอจิ้ม ผู้เดียวก็แซ่บพี่น้องว่าจะพาเขา ผักพี่น้องโอ้อ่อนซ้อนเนาะ สุดยอดสุดยอดพี่น้องเนาะ ผักลวกพี่น้องเพิ่นว่าเนาะ ว่าแต่หกกับผมหกผักหกมีนะพี่น้องเนาะ กับผม มันจังแสบส่วนกินนะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าเนาะ ว่าแต่หกกับผมหกผักหกมีนะพี่น้องเนาะ กับผม มันจังแสบส่วนกินนะพี่น้องเนาะ หกมันยังแสบนะพี่น้องเนาะ คุยปนนะครับนะ เอาปอบันเฮามันแน่น ในน้ำมีน้ำนะครับ มีน้ำก็มีผักปอ จิ้มหน่อยๆนะครับเนาะลองจิ้มนะครับเนาะ จิ้มกับน้ำพริกปลาทูนะพี่น้อง ปลาเขา ผักลวกพี่น้อง จิ้มหน่อยๆนะครับเนาะลองจิ้มนะครับเนาะ จิ้มกับน้ำพริกปลาทูนะพี่น้อง ป่นน้ำพี่น้องโอ้ยแซ่บ พี่น้องบ้านพี่น้องมีบ่เนาะผักปัว นี่ผักครับผม นี่เขาเอิ้นผักปอครับผม อันนี้ผักกระเฉดนะครับนะอันนี้ลวกชะอมแล้วก็ดอกผักคิกครับผมโอ้ครับผม กินผู้เดียวก็แซ่บพี่น้องว่าจะผ้าเขานะครับเนาะ กับผมโบราณเป็นว่า ให้มันปลาเขาหกมันจังแซ่บ จิ้มหน่อยๆนะครับเนาะลองจิ้มนะครับเนาะ จิ้มกับน้ำพริกปลาทูนะพี่น้อง จิ้มหน่อยๆนะครับเนาะลองจิ้มนะครับเนาะ จิ้มกับน้ำพริกปลาทูนะพี่น้อง ผักพี่น้องโอ้อ่อนซ้อนเนาะ ผักลวกพี่น้อง ปลาเขา นั่นว่ะ จิ้มหน่อยๆนะครับเนาะลองจิ้มนะครับเนาะ จิ้มกับน้ำพริกปลาทูเนาะพี่น้อง นั่นว่ะ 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 คำโบราณเพิ่นว่านี่พริกปลาทูนะครับนะครับผม ป่นปลาทูบ้านเฮาล่ะพี่น้องเนาะครับผม เอามากินด้วยกันจิ้มหน่อยๆนะครับเนาะลองจิ้มนะครับเนาะ จิ้มกับน้ำพริกปลาทูเนาะพี่น้อง เพิ่นว่าเนาะ ว่าแต่หกกับผมหกผักหกมีนะพี่น้องเนาะ กับผม มันจังแสบส่วนกินนะพี่น้องเนาะ ปลาเขาเพิ่นว่าเนาะ ว่าแต่หกกับผมหกผักหกมีนะพี่น้องเนาะ กับผม มันจังแสบส่วนกินนะพี่น้องเนาะ ผักลวกพี่น้องหกมันยังแสบนะพี่น้องเนาะ คุยปนนะครับนะ นั่นว่า นั่นว่า ผักพี่น้องโอ้อ่อนร้อนเนาะ นี่ผักครับผมนี่เขาเอิ้นผักปอครับผม